เข้าสามงวดสามโตสามงวดแล้ว
สามตัวสามงวดแล้วโอ้
อืม
แม่น
โห
มางวดที่สี่ที่ห้าคือเข้าสองโตบนล่างบนล่าง
สวัสดีครับแม่ดวงครับ
แม่ดวงสวัสดีค่ะ
ครับแม่ดวงสวัสดีครับ อ่ะ
ตามถึงอุดร
เดินเดินทาง
ฮะ
ได้เข้า
มาที่ เอ่อลานธรรม
ได้เข้าว่าแม่ดวงนี่มีสูตร
มันทำเบิกทรัพย์
อ่า
ได้ข่าวว่าแม่น
ค่ะ
งวดที่ผ่านมา
สูตรคำนวณ
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาบ่ได้เอาสูตรเนาะ
ค่ะแม่
เอาสูตรผู้อื่น
โอ้
อืม
อืม
สูตรเจ้าของวางไว้
เอา
ครับ
เพราะว่ามันบ่เข้างวดหนึ่งแล้ว ก็เลยวางไว้
อืม เลยวางไว้
อืม
เลยโง่มาเข้าสูตรเจ้าของบาดนี้
เนี่ย เอาของเขาทีมของเจ้าของ
ถิ่มของเจ้าของ
โอ้
เป็นจังไดบัดนี้แม่
งวดงวดที่ว่าทิมนี่ตัวใดครับ
โอ้ยก็เลย หกห้า
อ๋อหกหาเลยเนาะ
หกห้า
เอาก็แสดงว่างวดวังหันเลขแม่เขาเนาะ
อ่า อืม
อันเข้าอยู่แต่ว่ามันบ่แม่นสูตรของเจ้าของ
ค่ะ
อืม
บ่ได้เอาสูตรเจ้าของ เอาสูตรผู้อื่นมา
ค่ะ
อืม
มันก็เลยบ่เข้าว่าหั้น
ครับ
ค่ะแม่
อืม เอาสูตรเจ้าของทิ้ง
เอาวางสูตรเจ้าของไว้ว่ามันหลุดไปงวดหนึ่ง
ครับ งวดนี้นี่สิเอาสูตรผู้ใด
เอาสูตรเจ้าของคือเก่าบัดนี้
นั่น
สิเอาก็สิกลับมาแล้ว
เอา กลับมา
กลับมาแล้ว
สิกลับ สิกลับมาแล้ว สิกลับมาเอาสูตรเจ้าของแล้ว
อัน อันใดก็บ่คือของเจ้าของ
เจ้าของดีที่สุด
เอาแต่ของเจ้าของดีที่สุด
อืม เพราะว่าเบิ่งแล้วมันเข้าดุ
แม่น
อืม
เพราะว่าสูตรนี่มันเข้า
อืม
มันมาหลุดงวดหนึ่งก็เลยปล่อยไว้
ครับก็เลยปล่อยเพิ่งเพิ่งแต่งวดนะหลุดงวดเดียวก็เลยปล่อยแล้ว
ก็เลยบ่เอา จ้ะก็เลยปล่อยไว้
โอ้ยเนาะ ปล่อยเลยก็หลุดบ่นี่เลย
เพิ่นก็ เพิ่นเอามาให้ตั้งแต่รับเข็มมาราชเนาะ เพิ่นส่งมาให้เพิ่นก็ว่า
ครับ อืม
ของเพิ่นเข้าดี
ครับ
ก็เลยเอาของเพิ่นมางวดว่างหั้นนั้น
อืม
ก็เลยหลุดไปซะ
ก็เลยหลุดไป
มาเบิ่งสูตรของเจ้าของมันมันเข้าสูตรเจ้าของ
อืม ครับ รอบนี้สูตรเจ้าของได้คำนวณแล้วบ่
เข้า ได้แล้ว
แม่คำนวณไว้แล้ว
คำนวณออกมาแล้ว
จ้ะ
อืม
ส่วนมากจะเป็นสามตัวสองตัวครับแม่
ส่วนมากมันสิเป็นสามตัว
เข้าสามตัว
เข้าสามตัว
อ๋อคำนวณออกมาได้กี่ชุดกี่หางครับสามตัวนะครับแม่
ได้ มันสิมีหลายสูตรอยู่แต่ว่าดึงมา ดึงมาหางเดียว
อืม
ลายชุดนี่ประมาณกี่ชุดครับสามตัวเนี่ยครับ
มันสิประมาณสามหาง
สามหางเอง
สามหางบ่หลายดอกแม่สามตัว
บ่หลายดิแม่
บ่บ่เอา ก็เลยดึงมาหางเดียว
บ่เอา
อยากให้มันน้อยที่สุด
เดียวหางเดียวเลย
อยากให้มันน้อย
หางเดียวเม็ดเดียวเลยตี้แม่
โอ
จากสามเหลือ
หางเดียว
จากสามเหลือแค่หนึ่ง
แค่ชุด เอาละ
หนึ่งเดียว
เพราะว่า ถ้าบ่เข้าก็คือบ่เข้า ถ้าเข้าก็คือเข้าไปหั้นนะ
นี่มันต้องแบบนี้นะแม่เนาะ
โอ้ครับ
จ้ะ
เสียนน่ะ
แต่ว่าส่วนมากคนก็สิมักแบบนี้ เขาไม่ต้องการเยอะ
แม่น
แต่ว่า
หางเดียว
ถูกหรือผิดไม่ว่า
แม่น
แต่ว่า
เตรียมรอฟังไว้ท่านผู้ชม
ทุนน้อยงบน้อยนี่ จัดเต็มได้เลยเนาะแม่เนาะ
คันเอามาหลายเพิ่นก็ว่า
อืม
โอ๊ยซื้อเอาเองซะเพิ่นเพราะว่า
อืม
เอามาหลาย
เออ
ให้หลายตัว
ให้หลายปานนี้ผู้ใดก็ให้
ใครก็ให้เป็นดอกว่าติ
ไผก็ให้เป็นเพิ่นว่าให้จั่งใดก็ถูกเพิ่นว่าคันหลายโตเพิ่นว่า
เป็นตัวเพิ่นก็ว่าเนาะ เออ หลายตัวปานนี้จังไดก็ถือเพิ่นสิว่าจังซั่นเนาะ
แม่น
แล้วสองตัวนะครับ มีกี่ชุดครับแม่
สองโตมีประมาณสี่ห้าหางนี่ล่ะ
สี่ห้าหาง
จ้ะ
เอาเดี๋ยวค่อยเขียนทุกตัวแล้วเนาะเดี๋ยวค่อยวงกลมเอานะแม่เนาะ
จ้ะ
หาเพิ่นมักน้ำตัวอื่นนะครับ
มัน
แม่สูตรนี่มันได้มาจากไสครับ
สูตรหมอเป่า
หมอเป่า
ครับ
จากเมือง
หมอเป่าสูตรของปู่
ครับ
ตั้งแต่กี้เพิ่นเป็นหมอโบราณเนาะ
อยู่ไสครับ
อืม
อยู่เมืองอุบล
อยู่อุบล
อืม
อืมสูตรเมืองอุบล
เพิ่นสิถูกทุกงวดทุกงวดว่าแต่เลขออกมา
สุด
ครับ
ถูกเพิ่นก็ว่า
อืม
อืม
เพิ่นเพิ่นเป็นหมอเป่าหมอ อั่น
หมอ
สมัยก่อนเด็กน้อย
ครับ
ครับ
ไข้เด็กน้อย เจ็บขาตาแดงตาหยังสิเป่านั่นนะ
อืม
ครับ
หมอเป่า หมอเป่าไม่ใช่หมอชื่อเป่านะ
หมอเป่าเพิ่นก็เลยเป็นหมอเป่าหมอธรรมไป
หมอเป่า หมอ
หมอ
จั่งซั้น
ทำก็เรียกหมอทำ
ทำเป่า
จ้ะ
ครับ
คาถาเป่ารักษาโรค
จ้ะ
รักษาไข้รักษาโน่นนี่นั่น
อ่ะ เอาชุดแรกครับแม่จำได้ปะครับ
เอา
สามตัว
ขอสามตัวก่อนครับแม่
แม่สามสามตัวนี่
ห้าสองสาม
ห้าสองสาม
ห้าสองสามนะคะ FC
จ้ะ
ห้า สอง สาม
ขอสามชุดเต็มก่อนนะแม่นะ
เอาเอาทั้งสามหางรถแม่
จ้ะ
เพราะว่าเขาเด่นให้เพิ่นเอาตัวที่ว่าขัดมาเนาะ
เอาทั้งสามหางบ่
เอา ครับเขียนทั้งสามหางให้ FC เพิ่นเบิ่งเลย
คือจำบ่ได้แล้วเนาะ
จำบ่ได้
โอ้
อืม
เพราะว่ามัก
จำบ่ได้
แม่ไม่เอาชุด
เอาตัวนี้มา
เราเรา
เดียวพ่อ
เอาชุดเดียวอ๋อ
มักตัวเดียว
เอาเอา
ชุดเดียว
เอาชุดเดียวก็ได้แม่
เอาชุดเดียวซะ
เอาชุดเดียวซะเอาเราบ่ยอม
เอาชุดเดียวซะ
บ่ยอม
เอาชุดเดียวซะบ่ต้องหรอก
เอาชุดเดียวเลยเอาพี่น้อง
เออ
มันต้องจังตั้งสี่
ตัวเดียวเดียวเลยอ่า
สาม
แล้วก็ตัดเอาห้าสาม
อืม
ห้าสอง
อืม
สามสอง
ครับ
ครับ
สองเก้าศูนย์หก
อืม
มีเท่านี้
แม่แม่บอกซ่าๆบัดนี้ ลงพิมพ์สิได้พิมพ์ให้
ห้าสาม
FC เบิ่ง
ห้าสอง
นี่หยังแน่บ่หั่น
ห้าสามห้าสอง
ห้าห้าสองสามแล้วก็
สองสาม
ห้าสาม
สองสาม
ก็ในในสามตัวนั่นล่ะหมุนเอา
ครับ
ตัดออกมาจากไหนหัน
ในสามตัวก็หมุนเอา
ห้าสองห้าสามแล้วก็สองสาม
แล้วก็ สองเก้าศูนย์หก
โอ้อันนี้คือ
ตัวนี้ตัวพิเศษบ่แม่
ตัว
อันตัวนี้คือศูนย์หกคือซองอยู่ร้านทำซองอยู่หัน
อ๋อซองเห็น
ซองเห็น
หาชุดนะแม่เนาะ
สองสองเก้ามันมาแต่ไสแม่
จ้า สองเก่าเลขมาก
เลขมัก
เลขมาก
อืม
สองเก่า
อ่ะมีเพิ่มมา
เติมเติมนิดหน่อยนะครับ
ตัวชอบแล้วก็ได้ที่ลานทำนะครับ
จ้า
วงแดงตัวไหนแม่วงแดง
เพิ่มมาสองตัว เพิ่มจากเลขสูตร
สองตัว
ห้องแดงสองตัวคือสองสามกับศูนย์หก
ที่ตัดมาสามตัว อืมอ่ะ
เอาลายเป้นะครับวงกลมไฟชัด
ลายเป้
ลายเป้บ่วงแดงๆอึ๊บมานะ
ครับ
อืม
บาท
นะมาให้แม่เบิ่งแม่บัด
ชัดเจนบาท
ได้เวลาโชว์
เทื่อนี่
แน่นอน
ให้ให้แม่ตรวจสอบนะครับ
ให้แม่ตรวจเบิ่งก่อนถือว่า
เราว่าขอหลายไม่ต้องอะไรนะว่าเอาตัวเดียวนี่พอ
เดี๋ยว
จักงวดติดกว่า
เลย
อ่ะ
แม่นี่
ตัวเดียวหางเดียวเม็ดเดียวเน้นๆแข็งๆ
สี่งวดแล้วบ่แม่
มัน
นะคะ บนเป็นบนล่างเป็นล่างเลยพี่น้อง
ถ้ารวมทั้งสองหางมันก็สิประมาณหกงวดติดแล้ว
หกงวดติด
โอ
อื้ม
ครับ
อืม
หกงวดติด
สามตัวนี่จักงวดสองงวด
สามสามตัวนี่มันสามงวด
สามงวดแล้วสามตัวเข้าสามงวดแล้วสองตัวเข้า
แม่น สะสองตัวนี่เขาสามงวด
แม่
สามงวด
แม่เอาลงต่ำหน่อยหนึ่งครับ
โอ
มันบังห้นาครับ
นะครับ
เอาลงต่ำอีกครับ
เอาผู้ใดมักก็จัดเด้อนะครับ
โอ้ครับ นี่นะครับ
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
สูตรแม่
แม่ดวง
ดวง ครับ เลขสูตรคำนวณนะครับ ส่วนสองเก้ากับศูนย์หกนั่นเป็นเลขอาชอบแล้วก็ได้อยู่ร้านทำนี่เนาะ
ครับ
จ้า
ครับศูนย์หกนี่
ครับ แม่อวยไว้ที่แม่นะครับ
สามตัวเม็ดเดียว ห้าสองสามก็ตัดออกมาจากนั่นแหละครับห้าสามห้าสอง
โอเคครับ
แคปหน้าจอนะคะ
แล้วก็สองสาม
FC สำหรับท่านไหนที่เข้ามาเนาะเป็นแนวทางของแม่ดวง เน้นๆแคนๆพี่น้องเนาะแม่เนาะ
จ้า
เด็กของแม่ดวงเข้ามาแล้ว กี่งวดนะ
จักงวดก็แม่
หกงวด
หกงวดติด
หกงวดแล้วจ้า
หกงวดแล้วหกงวดแล้วนะครับอ่ะนะครับ ใครชื่นชอบก็
อ่ะ แม่เอาลงก่อนครับ
จัดไปนะครับ
นี่แหละสำหรับคนที่ไม่ชอบ
ไม่ชอบเยอะ
ไม่ชอบเยอะ
นี่เอาเลยสามตัวหางเดียว
ให้แค่นี้ เท่านี้
แคนแคน
แม่ยืมแป๊บหนึ่งแม่
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
เรียกร้องสามตัวสามชุดก็ไม่ให้
ไม่ให้
แล้วว่าเอาเท่านี้ละ
อ่า
เอาตอนนี้ละบ่เข้าก็คือบ่เข้า
เออ บ่เขาคือบ่เขา
นี่แหละของแท้
อืม
แต่ก็อย่ามาอย่ามาด่ากัน
อืม
ครับผิดถือแก้ว่ากันเนาะแม่เนาะเป็น
เพราะว่าก็อยากให้ได้คือกันหามาให้
ครับ
แม่น
ค่ะ
เป็นแนวทางเท่านั้นเนาะ
ครับ ผู้บอกก็อยากให้ถึงนะแม่เนาะ
ตอนแรกว่าสิเฮ็ดเอาผู้เดียวนั่นล่ะ
เอออักเอาผู้เดียวเนาะ
เออนั่น
สิเอาเอาผู้เดียว
ตอนแร
ครับ
นั่นล่ะ
กว่าจะเอาผู้เดียว
เสียเขาผู้เดียว
แอดมินถามก็เลยบอกเนาะ
เป็นแอดมินเพิ่นอยากได้ก็เลยบอกเพิ่น
อ่ะ
ค่ะ
ครับ
แอดมินก็จะได้เอาไปแบ่งปันให้กับ FC ต่อไปเนาะครับ
จ้ะ
สามตัวหนักๆ ตัวใดครับแม่
ห้าสองสาม
สามตัวหนักๆ
ห้าสองสาม
มีเท่าใดป้อมใช่เลย
ใส่เลยพันคุณพันไปเลย
เอาพี่น้องสองโต้แล้วแม่
สองตัวคือสองสามกับศูนย์หก
สองสามกับศูนย์หก
สามกับศูนย์หก
มีโฉนดยังเจ้าเรือบ่โฉนดเจ้าตู้ใส่รถเด้อ
ใครฟังไม่ทันนะคะ
จูดโฉนดใส่เลยบ่
ท่านผู้ชมย้ำอีกรอบหนึ่งสองตัว
อืม
สองสามศูนย์หก
สามตัว
ห้าสองสาม
เอาเท่าไหร่แม่
ตัวที่มักพันคุณพันไปเลย
เอาเท่าไหร่ พันคุณพัน
จ้า
ครับ อ่ะก็
ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณ
ขอบคุณแม่ดวงนะครับ
จ้
อะไรจ้
ผม
า
ขอบคุณแม่ครับ
า
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ